สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ต่ายจะพาทุกคนมาบำรุงต้นมะเขือเทศนะคะ ที่ได้ปลูกอยู่ในล้อยางนะ คือในล้อยางเนี้ยตอนแรกมีต้นมะเขือเทศอยู่ประมาณ 6 ต้นค่ะทุกคนต่ายก็ย้ายกระจายออกนะคะ ให้เหลืออยู่ล้อยางละ2ต้นพอ อันนี้คือต้น1นะคะ นี่คือต้น2ค่ะ แล้วก็ย้ายมาทางนี้2ต้นนะคะ ย้ายมาปลูกนะ ย้ายมาฝั่งนี้2ต้น นี่คือ1แล้วก็2นะคะ แต่ต้นนี้รู้สึกว่าโอ้โหแคระแกรนค่ะ ใบหงิกงอนะ ดูเหมือนจะ ไม่พัฒนาต่อนะคะ หรือยากเลยที่จะพัฒนาต่อนะทุกคน เนี่ยก็เหลือต้นเนี้ยที่ใบเขาแบบ โอเค ใบใหญ่แล้วก็มีการเจริญเติบโตดีมากๆนะคะ ส่วนอีก2ต้นเนี่ยก็คืออยู่ในกระถางนะคะ นี่เราต่ายจะพาไปดูนะ นี่ค่ะ อีก2ต้นก็คือต่ายย้ายมาปลูกในกระถางนะคะ เขาก็มีพัฒนาการที่ดีค่ะ หลังจากที่เรามีต้นกล้ามะเขือเทศ6ต้นในวันนั้นนะคะ ตอนนี้เราก็มี6ต้นใหญ่ๆค่ะ เป็น5ต้นใหญ่ๆแล้วกันเนาะ กับอีก1ต้นที่มีปัญหานะคะทุกคน แต่เราก็จะรอบำรุงรอดูพัฒนาการของเขาก่อนนะ ตอนนี้ต้นมะเขือเทศนะคะ เริ่มที่จะติดดอกแล้วนะคะ เริ่มที่จะติดดอกเราจะต้องรีบบำรุงค่ะ อย่างที่ต่ายเคยบอกไปในคลิปก่อนหน้า ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ต้นมะเขือเทศเขาเริ่มติดดอกแบบนี้นะคะ เราจะต้องรีบบำรุงเขาค่ะทุกคน ออกดอกนิดๆหน่อยๆเนี่ยก็รีบบำรุงเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะใช้ช่วงเวลาเหล่านี้แหละในการใช้ธาตุอาหารในการดึงสารอาหารนะคะ จะได้ไปออกดอกออกผลให้เราได้เก็บกินนะคะทุกคน ดังนั้นสิ่งที่ต่ายจะเน้นใช้บำรุงเลยนะคะ ก็คือฮอร์โมนไข่แล้วก็ฮอร์โมนนมสดค่ะ นี่นะคะทุกคน ฮอร์โมนไข่นะคะที่ได้ทำไว้ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นฮอร์โมนนมสดค่ะ โห ขวดเนี่ยบวมเป่งเลยนะคะทุกคน ต่ายได้เจาะรูเอาไว้นะคะ เล็กๆนะ เนี่ยป้องกัน ขวดมันระเบิดฝาออกมาเหมือนกันนะคะ พวกนี้แก๊สเยอะค่ะ เวลาเปิดฝาก็ค่อยๆเปิดนะ นี่ ได้ยินเสียงเลยเนาะ ตอนนี้ขวดก็คือไม่เป่งแล้ว ก็จะเทลงไป อันนี้น้ำซาวข้าวนะทุกคน แต่ก็จะกะกะเอาค่ะ น้ำซาวข้าว เขย่าก่อนใช้งานทุกครั้งนะคะ ค่อยๆเปิด นี่ค่ะ มีน้ำซาวข้าวก็ใช้น้ำซาวข้าวค่ะ ถ้าไม่มีก็ใช้เป็นน้ำเปล่าค่ะ หลังจากนั้นก็คนให้เข้ากัน แล้วก็เดี๋ยวเราไปราดรดเลยนะคะ ที่ต้นมะเขือเทศนะคะ ต้นมะเขือเทศ รดไป พวกต้นที่ติดดอกออกผลเนี่ย เรารดด้วย ฮอร์โมนไข่ ฮอร์โมนนมสดได้เลยนะคะ เนี่ยก็จะรดไปเลย ระหว่างที่เขากำลังติดดอกออกผลนะคะ เราจะต้องเร่งบำรุงเขาค่ะทุกคน ก็จะราดรดด้วยฮอร์โมนไข่ฮอร์โมนนมสดแบบนี้นะคะ ทุกๆ5วันได้เลยนะ แต่ต่ายก็ไม่ได้ใช้ฮอร์โมนไข่ฮอร์โมนนมสดเพียงอย่างเดียวนะคะทุกคน แต่ก็จะมีการสลับใช้ไอ้เจ้าตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงด้วย แล้วก็ EM ด้วยนะคะ ก็จะมีการสลับกันด้วยนะคะ เพื่อให้พืชได้ธาตุอาหารที่หลากหลายค่ะ นี่ค่ะ นี่ ใครมีน้ำซาวข้าวก็ไม่ต้องทิ้งนะคะ เอามารดราดต้นพืชต้นผักของเราได้เลยค่ะ เติมสุดท้ายให้กับต้นนี้ เรียบร้อยนะคะ รดเสร็จแล้วนะคะ ทำไว้ใช้ได้เลยนะคะทุกคน ฮอร์โมนไข่ ฮอร์โมนนมสด ได้ใช้ตลอดอยู่แล้วแหละนะคะ พวกนี้ นะคะ ใครที่ปลูกมะเขือเทศ มะเขือเปราะต่างๆนะคะ นี่ตรงนี้มะเขือเทศเดี๋ยวต่ายก็จะพาเพื่อนๆใส่ปุ๋ยนะ ต้นที่ย้ายมาปลูกนะคะ เขาเจริญเติบโตดีมากๆเลยนะคะ ต้นแข็งแรงเลยนะคะ ใบชูตั้งค่ะ นี่ค่ะ เอาละค่ะทุกคน สำหรับใครที่ปลูกมะเขือเทศนะคะ แล้วก็อยากจะรู้เลยว่าจะบำรุงอย่างไร มะเขือเทศในช่วงไหนที่ต้องเร่งบำรุงวันนี้ก็มาบอกกันแล้วนะคะ เนี่ยในช่วงที่เขาเริ่มติดดอกนะคะ แบบนี้ให้เริ่มบำรุงเรื่อยๆได้เลยนะคะ แต่ว่าการใส่ปุ๋ยต้องไม่ขาดนะ ทุกๆ15วัน ยังต้องเติมปุ๋ยคอกเหมือนเดิมนะคะ เอาละค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ